สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สาระดีๆ กับสุภาวินีบัวบาน รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวสาระน่ารู้ กิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ แล้วก็จะทำให้คุณผู้ชมนั้นรู้จักกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะ ครั้งนี้เป็นโอกาสดีๆ ค่ะ ที่ทางทีมงานรายการนะคะ ได้มาทำงานที่สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ได้ติดตามบุคลากรของสาขาไปทำกิจกรรมต่างๆวันนี้สาระดีๆ ก็เลยจะนำเสนอ 1 วันกับสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดขอนแก่น ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ
สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่เลขที่ 189 หมู่ที่ 6 ถนนแจ้งสนิท บริเวณกิโลเมตรที่ 19 บ้านนวลทอง ตำบลหินตั้ง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ในความดูแลของสาขาจำนวน 462 ไร่ 3 งาน 42 ตารางวา ครั้งนี้สาระดีๆมีโอกาสมาเยือนที่นี่ ก็เลยจะพาไปชมการทำงานของชาวสาขาขอนแก่นในหนึ่งวันนี้ว่าเขามีภารกิจอะไรกันบ้างค่ะ
ในส่วนของภารกิจของสาขาวิทยบริการนะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการให้บริการนักศึกษาในเรื่องของการเรียนทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทนะครับ แล้วก็ให้บริการในส่วนของการรับคำร้องนะครับการแก้ปัญหาต่างๆของนักศึกษานะครับ แล้วก็จะมีภารกิจในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ขององค์กรอย่างมหาลัยรามคำแหงของเรานะครับ ออกโครงการเช่น การแนะแนวการศึกษาการประชาสัมพันธ์ต่างๆ รวมทั้งโครงการพี่สอนน้องนะครับ ซึ่งเป็นการให้บริการกับนักศึกษาในเรื่องของความรู้นะครับ ที่จะช่วยในการเรียนของนักศึกษาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
เช้าวันนี้พี่ๆส่วนหนึ่งออกไปจัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษาที่โรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคม ตำบลหนองน้ำใส อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น เพื่อแนะนำการเรียนการสอนและการให้บริการทางวิชาการของสาขา ทั้งยังสร้างความใกล้ชิดกับคนในชุมชน ให้นักเรียนได้รับความรู้ ข้อมูล ตลอดจนข่าวสารด้านการจัดการศึกษาที่ชัดเจนถูกต้องของมหาวิทยาลัย ด้วยบุคลากรที่เปี่ยมด้วยทักษะและประสบการณ์ เพื่อดึงดูดให้นักเรียนเข้ามาศึกษาที่นี่ เรียกได้ว่าเป็นการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยรามคำแหงไปพร้อมๆกันค่ะ พี่ๆอีกส่วนหนึ่งก็รับผิดชอบโครงการพี่สอนน้องบูรณาการและพัฒนานักศึกษา วันนี้น้องๆได้พบกับคุณวัลลภ วลัยศรีซึ่งเป็นศิษย์เก่าดีเด่น จากสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดขอนแก่น ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยค่ะ
ยินดีและภูมิใจนะครับในฐานะ ศิษย์เก่า Ramkhonkaen นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการได้มาสร้างแรงบันดาลใจชี้แนะแนวทางนะครับ เส้นทางวิธีการนะครับในการที่จะเตรียมตัวในการอ่านหนังสือนะครับในการที่จะมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อที่จะ ประกอบอาชีพนะครับอย่างน้อยมีพื้นฐานเริ่มตั้งแต่ชั้นมัธยมปริญญาตรีก่อนที่จะไปสู่สังคมปัจจุบันนะครับที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถอย่างน้อยน้องๆเขาจะได้เตรียมตัวและมีพื้นฐานในการ ที่จะไปประกอบอาชีพรับราชการหรือประกอบอาชีพอื่นก็ดีใจครับที่ Ramkhonkaen ให้เป็นส่วนหนึ่งในการมาดำเนินโครงการนี้ครับ
จุดเด่นของโครงการนี้คือนอกจากให้รุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จมาบรรยายให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษาในวิชาที่เชี่ยวชาญเพื่อการสอบหรือนำไปต่อยอดในการเรียนแล้ว สิ่งที่สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดขอนแก่นคำนึงถึง ก็คือการจัดหาวิทยากรที่เป็นบุคคลต้นแบบ สามารถนำความรู้และประสบการณ์ในการทำงานมาถ่ายทอด เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการออกไปประกอบอาชีพอย่างมีคุณภาพและรับผิดชอบต่อสังคมด้วยค่ะ
หนูรู้สึกว่า มันดีมากๆ เพราะว่า มันทำให้เราได้แบบ ได้มีปฏิสัมพันธ์กับพี่ๆ ในห้องนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยอะไรแบบนี้ค่ะ ที่แบบเราไม่ได้เคยได้เรียนแต่ว่ารู้ไว้ก็ไม่เสียหาย แล้วก็ได้ความรู้ที่แบบเกี่ยวกับข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนวทางที่จะไปต่อ ค่ะ
โครงการนี้ผมว่าดีมากเลยนะครับทำให้เปลี่ยน mindset ผมใหม่เลยจากที่ว่าเคยได้ยินผู้ปกครองบอกว่าให้ลูกสอบรับราชการจะได้เป็นเจ้าคนนายคนแบบนี้ทำให้ผมเปลี่ยนใหม่ว่าการที่รับราชการเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้เป็นเจ้าคนนายคนอย่างเดียวนะครับแต่ราชการนี่คือ ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ความรู้ที่ได้มาก็คือเกี่ยวกับเส้นทางการเรียนรู้ของการเราจะไปรับราชการครับว่าเราควร เรียน มาทางสายไหนสายไหนนะครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ให้ประโยชน์ทั้งด้านของทั้งในเรื่องของเนื้อหาในรายวิชารัฐศาสตร์วิชาหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ทั้งประโยชน์ในเรื่องของการที่จะเข้าเป็นประกอบอาชีพในราชการค่ะ
ช่วงบ่ายทุกคนกลับมาปฏิบัติงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบของแต่ละคน เพื่อดูแลการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายของมหาวิทยาลัย มีการประชุม หารือแนวทางการทำงาน และวางแผนจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยรามคำแหง และเสริมประสิทธิภาพการทำงาน ภายในสาขาวิทยาบริการให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
นอกจากนี้ค่ะที่นี่ยังมีห้องสมุดเพื่อชุมชนที่ให้บริการกับคนที่หลากหลายกลุ่มอีกด้วยค่ะ
ที่นี่มีห้องสมุดเพื่อชุมชนที่ประกอบด้วยมุมหนังสือทั่วไป ตำราเรียนของมหาวิทยาลัย ดุษฎีนิพนธ์ วิทยานิพนธ์ สารานิพนธ์ หนังสืออ้างอิง และสาระความรู้อื่น ๆ ที่มีไว้ให้บริการนักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไปอีกด้วยนะคะ การที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงขยายโอกาสทางการศึกษาไปสู่ระดับท้องถิ่น ด้วยการเปิดสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติในจังหวัดต่างๆ ก็เพื่อลดช่องว่างทางการศึกษา ให้คนไทยได้เรียนใกล้บ้าน สอบใกล้บ้าน ช่วยประหยัดต้นทุนในการศึกษา ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในท้องถิ่น ผ่านความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งของบุคลากรทุกคน เพื่อดูแลนักศึกษาอย่างดีที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือ 1 วันกับสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดขอนแก่นนะคะ แต่จริงๆแล้วในทุกๆวันพี่ๆเขาก็ยังทำงานหนัก เพื่อดูแลในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนและการให้บริการวิชาการกับนักศึกษาและคนในชุมชนนะคะ เพื่อมหาวิทยาลัยรามคำแหงของเราอย่างแข็งขันเลยล่ะค่ะ ใครที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่น หรือว่าอยู่ในละแวกใกล้เคียง อยากมาเรียนกับมหาวิทยาลัยรามคำแหง ติดต่อเข้ามาที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆที่สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดขอนแก่นกันด้วยค่ะ วันนี้สาระดีๆหมดเวลาแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน ติดตามนะคะว่าครั้งต่อไปเราจะมีอะไรมาฝากกัน วันนี้สวัสดีค่ะ